มาพบกันอีกแล้วที่ช่องอร่อยกับตาปุ๊มาดูวันนี้เมนูอะไรครับเห็นแวบเดียวเอง อันนี้อะไรครับเนี่ย หั่นลูกหนึ่งสี่ส่วน อ๋อทาน้ำมะนาวอ๋อผมเห็นแล้วครับสงสัยทำผัดไทยแล้วครับเนี่ยหัวปลี ทาไม่ให้มันดำเนี่ยครับอ๋อแล้วก็เฉือนแกนมันทิ้ง ร่วมเดินทางไปสู่ Subscribe 2,000 และต่อไปนะครับฝากท่านกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแบบทั้งหมดจะได้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป นี่ครับ หัวปลีก็มาเคาะเคาะแล้วคลี่มันออกเอาลูกกล้วยมันออก ตอนนี้มาหั่นซอย เลยครับซอยเสร็จแล้วก็เอาใส่น้ำที่เราบีบน้ำมะนาวไว้ละครับมันจะได้ไม่ดำแช่ทิ้งเอาไว้ อันนี้อะไรครับเนี่ย กลีบหัวปลีกลีบใบมันเหรอครับอ๋อมาทำกระทง มันยังไม่ถึงช่วงลอยกระทงนี่ครับเนี่ย <laughs> ดูไม่ออกก็แช่น้ำมะนาวไว้จะได้ไม่ดำนะครับ ตอนนี้ก็เอาหัวกะทิมา เคี่ยวให้สุกแล้วครับ ใช้แค่3ช้อนโต๊ะจากนั้นแล้วก็ตัวกะทิเลยครับ50 ml หรือมิลลิลิตรเนี่ยแหละครับ มาทำอะไรเนี่ยใส่น้ำตาลมะพร้าว3ช้อนชาน้ำปลา4ช้อนชา มาดูแกทำ เติมเกลือเล็กน้อยครับ1ใน3น้ำมะนาวลงไป2ช้อนชา แล้วก็ชูรสนิดนึงนะครับต้องใส่หน่อยแล้วก็ใส่ถั่วลิสงสัก2ช้อนโต๊ะอย่าลืมนะครับ ฝากท่านกดติดตามตัวหนังสือแดงๆใต้คลิปนี้เลยครับแล้วกดกระดิ่งจะได้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนั่นแกใส่หอม ใส่ถั่วลิสงที่คั่วตำลงไปนะครับแล้วก็พริกแห้งทอดตำเหมือนกันใส่ลงไปอะไรเนี่ยเอาเติมลงไปใหญ่ กุ้งลวกไก่ฉีกเอาลงไปแช่ในน้ำปรุงเนี่ยแหละครับ คลุกเคล้าไว้แล้วเดี๋ยวก็ตักเอาขึ้นมาแยกเหลือแต่น้ำยำไว้อ๋อตอนนี้ เอาหัวปลีใส่ลงไปในตัวกำมังที่เตรียมจะยำแน่นอนเลยครับดูรู้แล้วเป็นเมนูนี่แหละครับ เทน้ำยำลงไปส่วนของกุ้งกับไก่ฉีกเราก็แยกเอาไว้นะครับตอนนี้ คลุกเคล้าคลุกเคล้าแล้วก็โรยด้วยถั่วลิสงแล้วก็ อะไรอีกครับเนี่ยอ๋อ ฝากท่านครับร่วมเดินทางไปสู่ Subscribe 2,000 นะครับฝากท่านกดติดตามแล้วกดกระดิ่งจะได้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป ใส่พริกสดเล็กน้อยครับ พริกแดงสดเนี่ยแหละครับหั่นใส่ลงไป ความเผ็ดมีทั้งพริกแห้งทอดตำแล้วก็พริกสดหั่น อ๋อ นี่นึกออกแล้ว แกทำเอามาจัดจานนี่เองนะครับ กลีบใบของหัวปลี โอ้ สวยครับ เป็นสามแฉก สำหรับเหมาะบ้านนี้ขับรถเบนซ์แน่นอนเลยครับเนี่ยสามแฉกตาม ตอนนี้ก็ใส่ ไก่ฉีกกับกุ้งลวกลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ตามด้วยถั่วลิสงแล้วหอมเจียว จากนั้นสุดท้ายแล้วล่ะครับ เห็นแล้ว เตรียมราดหัวกะทิที่เราเคี่ยวเอาไว้นั่นแหละครับ ตรงนี้ก็แต่งจานใส่ไข่ต้มผ่าสี่เนี่ยแหละครับ ไข่ต้มซีกลงไปแล้วเดี๋ยวมีพริกแห้งทอดนี่แหละครับ โรยถั่วหอมเจียว โอ้ หอมมาก็หอมเลยครับ ราดกะทิเป็นอันเสร็จนะครับ ยำหัวปลี ยำที่เป็นส่วนหนึ่งของการผ่าน Subscribe 2,000 ของช่องอร่อยกับตาปุ๊เลยครับ โอ้เราหน้าตาน่ารับทานมากเลยครับ อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ฝากทุกท่าน ชมแล้วฝากท่านกดติดตามสนับสนุนช่องอร่อยกับตาปุ๊ เพื่อเดินทางไปสู่ Subscribe 2,000 และต่อต่อไป แล้วกดกระดิ่งจะได้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ